อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ STSecondTWO นะครับในวันนี้เราจะมาสอนการ root Samsung Galaxy Ace สี่ เวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสี่ กันนะครับผม โดยใช้ สามร้อยหกสิบ Root ตรงนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับกดเข้าไปใน สามร้อยหกสิบ Root เลยครับ ครับจากนั้นก็ให้เลื่อนไปทางซ้าย ซ้ายหรือขวา ซ้ายครับ เอ้ย ขวาดิ เออ ทางขวาครับ จากนั้นก็กดตรงนี้ครับ นี่ครับ แสดงว่าถ้ามันขึ้นตรงกลาง ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่า root สำเร็จแล้วนะครับผม อ่า สักครู่นะ เดี๋ยวผม ขอตัดคลิปตอนโหลด เอ่อ SB Game Hacker มาแล้วครับผม อ่า ไปโหลดมาแล้วนะครับผม นี่ครับ SB Game Hacker นะครับ โอเค ลองกดเข้าไปครับ อ่า เลื่อนลงไปให้สุดครับ จากนั้นกด Get ครับ อันนี้คือยังรูทไม่ได้นะครับผม ต้องกดเข้าไปใน สามร้อยสิบ รูทก่อนนะครับผม เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้ กดที่ตรง สักครู่ กดตรง ตรงนี้ครับ ตัวล็อกเนี่ยครับผม อ่า นี่ครับผม ให้กดตรงนี้ครับ สีเขียวครับ อ่า เลยลองดูใหม่ครับ อ่า รูทเสร็จแล้วนะครับผม นี่คือการ root SB Game Hacker นะครับ หรือ root เครื่อง และ root เครื่องเราครับผม โอเคนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ กดกด subscribe กันด้วยครับผม ตอนนี้สวัสดีครับ
Yeah.